ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้องเรียนอนุบาล1/1นะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 1 เดือนพฤศจิกายนนะคะ พ.ศ. 2564 เป็นสัปดาห์แรกของการเรียน ภาคเรียนที่ 2 นะคะ ค่ะ ช่วงปิดเทอมเป็นยังไงบ้างคะลูก เด็กๆ ใครบ้างได้ทบทวนการเขียน การอ่าน มีใครได้ทบทวนกันบ้างไหมคะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะลูกเราเรียนหน่วยต้นไม้ค่ะ ค่ะเราไปดูกันนะคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ค่ะพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะลูก ค่ะต้นไม้นะคะเป็นสิ่งมีชีวิต ต้องการอาหาร ต้องการน้ำต้องการอากาศค่ะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเรามาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ1นะคะลักษณะของต้นไม้นะคะลูก ต้นไม้แต่ละชนิดมีชื่อและลักษณะแตกต่างกันนะคะ เช่นบางชนิดมีต้นเตี้ย บางชนิดมีต้นสูงนะคะ เช่นต้นมะม่วง ต้นมะละกอ ต้นมะพร้าว ต้นกล้วยนะคะ ค่ะต่อไปข้อที่2นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ ค่ะ ต้นไม้มีส่วนประกอบก็คือมีใบนะคะ มีดอก มีผล มีลำต้น มีรากนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้นะคะลูก ต้นไม้มีประโยชน์คือผลไว้รับประทานนะคะลำต้นเอาไว้สร้างบ้าน หรือทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ค่ะ เช่นต้นมะม่วงนะคะลูก ต้นมะม่วงผลของต้นมะม่วงเราก็มาใช้เป็นอาหารนะคะ ส่วนลำต้นเราก็เอาไปสร้างบ้าน สร้างที่อยู่อาศัยนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ ค่ะ การดูแลรักษาต้นไม้ เช่น การปลูก การรดน้ำพรวนดินนะคะ การใส่ปุ๋ยค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือ เราไม่ทำลายต้นไม้นะคะลูก ค่ะ ข้อที่5 เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้นะคะ อุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้ก็จะมีกระถางนะคะ ไว้สำหรับปลูกต้นไม้ เรามีการปลูกได้หลายวิธีนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระถาง ช้อนปลูก ส้อมพรวน บัวรดน้ำนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูคลิปวิธีทำการบ้านกันนะคะลูก